ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้จัดราคาส่วนลดคันนี้จุใจให้ถึง 90,000 บาทเลยนะคะ กับ Suzuki Swift GL เครื่อง 1,200 ปี 2022 ทุกคนคะคันนี้ผ่อนนะคะ เพียง 6,000 กว่าบาทไม่เกิน 7,000 แล้วนะคะ เขาเป็นรถปี 22 ที่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่หลักพันโลเท่านั้น กี่พันโลเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาเป็นรถสีดำ 5 ประตูยอดนิยมนะคะ ดีไซน์เท่ๆ ช่วงล่างขับดีมากๆ ทุกคนนะคะ เครื่อง 1,200 ซีซี กระจังหน้าเท่ๆ โครเมียมแบบนี้มาให้ ไฟหน้าได้ฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มีไฟ daylight มาให้ด้านล่างด้วยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ พอลงแม็กยางใหม่ให้แล้วนะคะ แม็กยางใหม่คุณภาพดีๆนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มเลย กระจกด้านข้างปรับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวที่แก้มข้างค่ะ นี่ค่ะ มือจับนะคะ ก็เป็นมือจับนะคะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless นะคะ ร่วมกันแบบนี้ได้เลย เขาทำงานร่วมกันนะคะ ดีให้ดูค่ะ ที่มือจับนะคะ ก็ดีไซน์ตามสไตล์ของ Swift เลยทุกคน มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะคันนี้ก็เป็นรถ 5 ประตูยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่มากี่คันก็หมดขายดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่อยากได้รถนะคะ เล็กกระทัดรัดกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปทุกคนช่วงล่างดีๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย เปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันค่ะ ในห้องสัมภาระนะคะ ก็จะได้พื้นที่ที่กว้างกำลังดีนะคะ อุปกรณ์ SOS นะคะ แม่แรงใส่ไว้ให้แล้วนะคะ เบาะสามารถพับราบได้ แยกที่นั่งได้นะคะ รถปี 2022 สำหรับเพื่อนๆที่อยากดูไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในการดูรถมือสอง ให้ดูว่าน็อตเดิมๆ ตะเข็บเดิมและก็เม็ดอาร์คเดิมนะคะ ไม่เคยถอดเปลี่ยนไปทำสีใดๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้มาให้เลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับภายในที่นั่งของผู้โดยสารเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ดีไซน์การเปิดตรงนี้นะคะ เท่มากๆเลย เบาะนะคะ ภายในก็จะได้เบาะผ้านะคะ ตัดเย็บทรงสปอร์ตสวยๆ ลายสวยๆ มาให้เลยนะคะ ดูสิคะ สวยมากนะคะ นั่งได้สบายนะคะ เพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยค่ะ มาดูกันต่อที่ที่นั่งคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับที่นั่งคนขับทุกคนนะคะ ให้ดูกัน เบาะเท่มาก ได้ชุดเบาะนะคะ ตัดเย็บทรงสปอร์ตแบบนี้มาให้เลย โอเค มาดูกัน ปรับเบาะกันดีกว่า เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ทันทัน และมาดูกันค่ะ รถปี 2022 ไมล์น้อย วิ่งไปแค่ 7,000 โลทุกคน ว้าวไหมล่ะ 7,000 โล ได้พวงมาลัยนะคะมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้าย นี่ค่ะ ปรับเสียงได้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ปรับ track ได้นะคะ ตรงกลางนะคะก็จะได้ในส่วนของช่องเสียบแผ่น CD FM AM Media ต่างๆ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ใช้งานแบบ basic มาพร้อมกับจอแสดงผลแบบอนาล็อกแบบนี้มาให้ นี่ค่ะ แอร์นะคะ มีช่องลมนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็คือดีไซน์เท่ๆ รับกันเลยแบบนี้นะคะ ในส่วนของแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ ให้ดูนะ ปรับโหมดต่างๆนะคะ ได้เลย อยากจะให้แอร์ส่องไปทิศทางไหนนะคะ นี่ปรับอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิ 21 ตอนนี้อ่ะและนี้ปรับแรงลมตรงนี้ น่ารักมากทุกคนนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆ น่ารักอะปิ๊กมากเลย <laughs> ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้นะคะ ได้ขับเกียร์ออโต้สบายๆนะคะ มือจับก็เป็นมือจับเท่ๆด้วยนะคะ ได้ book service นะคะ ติดรถมาให้รถประวัติดีนะคะ เข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะ เราเช็คมาให้แล้วนะคะ และคันนี้ค่ะส่วนลดให้สูงสุดถึง 90,000 บาท ราคาเดิมไม่ขายแล้วนะ วันนี้เอาไปเลยค่ะที่ 399,000 บาทนะคะ และเป็นรถนะคะที่ผ่อนเบาๆนะ วันนี้ก็จะผ่อนเบาๆอยู่เพียง ไม่เกิน 7,000 บาทนะคะ รายได้ 14,000 ขึ้นไปก็ออกได้แล้วนะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะ กับน้อง Swift GL นะคะ วันนี้ราคาจัดเต็มส่วนลดสูงสุดถึง 90,000 บาทเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ นี่บรรยากาศในรถสวยค่ะ